ครับคลิปนี้เฮาสิมาศึกษาพระเครื่องเมืองสยามครับพี่น้อง วัตถุมงคล หรือว่าเป็น วัฒนธรรมเอกลักษณ์ วัตถุโบราณ นะครับที่คน สมัยก่อนคนโบราณโบราณเพิ่นเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าสืบสานให้เฮานะครับตามพระพุทธศาสนานะครับพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับ อากาศเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เราจะมาคุยเรื่องพระเครื่องมาศึกษาด้วยกันนะครับ พระที่เห็นอยู่นี่พี่น้องครับ สี่องค์นี้ฮะพี่น้องครับผมได้มาห้าองค์อีกองค์หนึ่งผมใส่อยู่ นะครับ เป็นเม็ดเล็กๆนี่นะครับ สโลแกนนี่บอกว่า มีไว้ไม่จน ถ้าคนเล่นพระนี่สิหูจักเลยนะครับหรือว่าผู้ที่นะครับ ศึกษาหรือว่าผู้ที่เขาสะสมครับ นี่คือลีลานะครับพระลีลาทุ่งเศรษฐีนะครับจังหวัดกำแพงเพชร เป็นพระที่หาได้ยากพี่น้องครับเป็นเนื้อดำนะครับ แกหวานนะครับพี่น้อง เป็นเนื้อดำนะครับ เป็น พระอยู่ในกุหรือว่ารุ่นเดียวนะครับนะฮะที่สร้างพระซุ้มกอ กับเมืองกำแพงเพชรทุ่งลานเศรษฐีครับ พระลีลา เม็ดน้อยหนานะครับ <coughs> ขออภัยครับ ถ้าพูดถึงว่าเป็น พระที่เขาเรียกว่า เม็ดทองหลางเนี่ยก็จะคิดฮอดเปิดโลก ยืนต่อนะครับพี่น้องแต่ว่านี่ สิหาได้ยากครับเพราะว่าเป็นนิดเดียวครับเม็ดเล็กๆนะครับพี่น้องครับนะฮะ นะครับทุ่งลานเศรษฐีนะครับพี่น้อง นี่กุนครชุมนะฮะ เป็นพระลีลาครับถ้าเกิดว่าใหญ่ขึ้นมานี่จะเป็นเม็ดขนุน อ่าเม็ดขนุนนะพี่น้องเนาะอืม อ่าเป็นศิลปะคล้ายๆกันนะครับ อ่าสุโขทัยนะครับ ก็ว่าสร้างใน สมัย สมัยสุโขทัยนะครับหรือว่าสมัยอู่ทองนะฮะเพิ่นว่านะ นะครับ อ่าสร้างให้พระราชานะครับถวายพระราชาพระธรรมาธิไทยนะฮะนี่ผม เมื่อนั้นคลิปนั้นเว้าบ่ค่อยเมิดเพราะว่าเป็นวัด นี่ก็จะเป็นวัดอยู่นะครับนี่ฮะ คราบขาวๆที่เห็นนี่เขาเรียกว่าแคลไซต์นะครับพี่น้องครับ พระอันนี้ผมได้มากับ น้องผู้หนึ่งนะฮะเป็นนักร้อง สมัยนะ นะครับเจอกันในห้องอัดนะครับเพิ่นกะแบ่งให้มาเพิ่นว่าเป็นพระที่ เขาเรียกว่า ปู่ย่าตายายเพิ่น ขุดได้นะครับ สมัยก่อนนะครับพี่น้องครับคนโบราณโบราณนี่ <coughs> ขออภัยครับ คนโบราณโบราณว่าคนสมัยก่อนนี่เขาสิบ่เอาพระเข้าบ้านเด้ อ่าพระต้องอยู่วัด นะครับเขาว่าพระต้องอยู่วัด นะฮะเพิ่นว่าจั่งซั่นเนาะ เออแต่ว่าที่ว่าขุดได้นี่ ขุดได้ ตรงหน้าหรือตรงหยังแต่ว่าสมัยก่อนเพิ่นเพิ่นมีหน้ามีหยังอยู่พาดในทั้งพุ่นนะนะครับแต่นี่เป็นคำเล่า คำเว้าของเพิ่นนะพี่น้องครับ อ่าอย่าเพิ่งเชื่อผมล่ะพี่น้องครับ แต่ว่าบอกมานี่บ่แม่นละครนะครับไม่ใช่ละครไม่ใช่ซีรีส์นะครับอืม เพราะว่าเพิ่นบอกก็บอกตามเพิ่น นะครับ อ่าเพิ่นว่าปู่ย่าตาทวดเพิ่นขุดได้ ได้เป็นคล้ายๆกับ พระอบหรือว่าเป็นกระปุกอ่ะ เป็นเนื้อสำริด ก็เลยเข้าบ้าน อ่าเปิดออกมาก็มี พระนี่ฮะเนี่ยนี่แหละครับ อยู่ในกระปุก มีประมาณ อ่าเกือบประมาณร้อยองค์เพราะผมจำบ่ได้นะนะครับใส่ในกระปุกนะครับแล้วก็มี เนื้อสำริดเนื้อเอียงอ่าเนื้อชิ้นก็มีนะครับ <coughs> แล้วก็มีพระซุ้มก่อ อ่าอยู่ในข้อผมนี่องค์หนึ่ง นะครับเป็นกระปุกน่าจะ เซาซ้ำไอ้กระปุกคอลลาเจนนะนะ ไงคอลลาเจนคอลลาเจนปุกใหญ่นะพี่น้องครับแต่ว่าเป็นเนื้อสำริดเป็นกระปุกอ่าบ่แม่นเปิดมา เออถ้าว่าพ่อนางโมล่านี่หยุ่งเลย <laughs> ขอไปครับเบากับอาจจะมีการหยอกนิดนึงเออเป็นปูเป็นทวดนะครับ แล้วก็สืบทอดกันมา เพราะว่าทั้งพูนนี่เขา <coughs> ขออภัยครับ เพิ่นแขวนพระ นะครับเพิ่นแขวนพระมิแต่เป็นพระทั้งอ่านี่แหละครับ มีซุ้มกอมีแปลว่าผมเจอครั้งหนึ่งแต่ว่าในข้อแกเนี่ยแปลว่าเป็นของยานะครับเป็นกีบจำปานะครับสวยงามมาก นะครับ อ่าเป็นถ้าว่าคนหูเล่นพระก็สิหูจักได้กีบจำปาคืออย่างกีบจำปาก็คือเป็นพระเม็ดอ่าเป็นลีลาเม็ด เม็ดเอ่อเม็ดลีลาพระลีลาปางลีลานี่ก็คล้ายๆกันครับพี่น้องครับเห็นไหมฮะ นี่ความเก่า นะครับเดี๋ยวผมสแกนให้เบิ่ง นะครับพี่น้อง เห็นไหมฮะ เก่าไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นศิลปะสุโขทัยครับ แบบว่าคล้ายๆกับก้าวการก้าวยางไปข้างหน้าความรุ่งเรือง อ่ามีการเชื่อว่า มีไว้ไม่จนนะครับ เมตตา สุดยอดเลยนะพี่น้องครับค้าขาย เมตตาค้าขายไม่ว่าสิเป็นเรื่องเกี่ยวกับโภคทรัพย์ โชคลาภนะครับพี่น้อง เป็น สุดยอดนะฮะสำหรับผู้ที่ ค้าขาย ก็คือว่าการก้าวย่างไปข้างหน้าก็คือเป็นการเจริญรุ่งเรืองนะครับ นะฮะการเจริญรุ่งเรือง นะครับ ผมแบ่งไปให้ผู้อื่นผู้นึงเนี่ยนะครับ ที่หูจักกันเนี่ยไปเม็ดหนึ่ง อ่าโอ้เพิ่นค้าขายดีนะครับ เอ่อแล้วก็เอาไปอาราธนา เอ่อแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เจริญรุ่งเรืองในการ อ่าหน้าที่น่ะการงานนำพี่น้องครับ เป็นพระเก่านะพี่น้องครับไม่ใช่ว่าเป็นพระที่ อ่า ใหม่นะฮะ อันนี้ได้มานะครับนะฮะผมได้มา อ่าพอดี แลกเปลี่ยนกันนะบ่ง่ายๆนะครับเอาไปว่าเฮากับ น้องไส้เพิ่นอยากได้พระทางบ้านผมนะฮะหลวงพ่อคูณนะครับผมแบ่งหลวงพ่อคูณไปให้เขา น่าจะเป็นพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับรุ่นแรกออกวัดแจ้งนอกนั่นเป๊ะแท้เลย แต่ก็แบ่งเพิ่นไป สมัยก่อนนี่มีหลายเหรียญเดี๋ยวนี้ เก็บไว้ก็มีครับแต่ว่า ทั้งแม่เพิ่นได้มาเพราะว่าแม่เพิ่นเป็น ลูกหลานทั้งพุ่นนะครับเป็นคนโคราชผมก็คนโคราชนั่นแหละ นะครับพี่น้อง อ่าก็เลยแบ่งไปตอนนั้นมีเหลืออยู่ประมาณสามเหรียญหรือสี่เหรียญแหละ นะครับ แบ่งให้น้องไป นะฮะเห็นไหมครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับนี่ผมมีอยู่สี่เม็ดตอนนี้ เหลืออยู่สี่เม็ดห้าเม็ดอีกเม็ดหนึ่งนี่ผมใส่อันตลับไว้ นะครับ ผมได้มาหกเม็ดนะครับหกเม็ดน้องเขาแบ่งมาให้หกเม็ด เขาก็หวงได้มันก็บ่หวงนะครับพระเดี๋ยวผมไม่ได้หาง่ายครับเม็ดเล็กๆเองนะฮะเขาเรียกว่า ลีลาพระลีลาเม็ดน้อยนาตะบาบานเฮาอันคนอีสานเอิ้นไปเม็ดบักเขียบนะ นะฮะพี่น้องครับเห็นไหมครับสวยงามมากเป็น พุทธศาสนา ปางลีลาการก้าวย่างข้างบนเป็นประภามณฑลเป็นเปลวนะครับสวยข้างล่างนี่จะเป็น กลีบบัวนะฮะ กลีบบัว เป็นสีดำ เอ่อเม็ด มีหลายสีดูผมผมเห็นนะครับพี่น้อง นะครับ นะฮะความสวยงามนะครับ อ่ะคลิปนี้ผมกะนำ พระเครื่องนะครับนะฮะเป็นพระที่หายากนะครับบางองค์นี่อาจจะบ่มีใน อ่าเขาเรียกว่า เขาว่าเขาหาบ่พอนะเขาก็ยังไม่ได้เอาไปลงนะพี่น้องก็มีครับพี่น้องครับ มันมีเยอะนะครับพระไม่มีหลายอย่างหลายแบบนะครับ อ่าขอบคุณทุกท่านครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณ ผู้กดไลค์กดแชร์ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใจดีให้การสนับสนุนรายการนะครับพี่น้องครับคลิปนี้มิซ้ำนี่คลิปหน้าจะเจอกันใหม่ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ